ทีลอซูคงเป็นหนึ่งในน้ำตกที่คนส่วนใหญ่ อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักความสวยงาม และความยิ่งใหญ่ของน้ำตก ทีลอซู
ไม่น่าเชื่อนะว่าเรากำลังจะเดินไปน้ำตก ที่สวยที่สุด และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และก็ ติด1 ใน 6ที่สวยที่สุดในเอเชีย
ผักกะไอ้คะน้า10 มัด โอเค
ตอนนี้เราล่องเรือยางเสร็จแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เรานั่งรถ ทางประมาณว่าทางลูกรังอะ ประมาณ 14 กิโลไปที่ทำการน้ำตกทีลอซูแล้วเราค่อยเดินเท้าเข้าไป 1 กิโลครึ่งไปที่น้ำตก ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ ทาง 14 กิโล แวะกินข้าวกลางวันก่อน อันนี้เราก็ถึงที่ทำการน้ำตกทีลอซูแล้วอันนี้น้องเอาน้ำมาเสิร์ฟ แก้ว 15 บาท ตอนนี้เราถึงทางเข้าน้ำตกทีลอซูครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป เดินเท้าเข้าไปประมาณกิโลครึ่ง ไปกันเลย ประมาณกิโลครึ่งเนาะ
กิโลครึ่งครับ
สบายสบายประมาณสักกี่ อ๋อชั่วโมงหนึ่ง
ถ้า 30 นาทีครับ
กิโลนึงครึ่งชั่วโมงได้ไหม น้อยกว่า
น้อยกว่า
หรอพี่รู้กิโลถ้าครึ่งชั่วโมงได้ 1.5 กิโลเมตร ประมาณ 30 นาที ทริปนี้ผมว่าเราโชคดีนะครับ ที่ได้มีไกด์ท้องถิ่น คอยแนะนำ คอยบอก คอยให้ข้อมูลต่างๆ ให้เราได้รู้ ของระบบนิเวศที่นี่ แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นป่าไผ่ครับเรื่อยๆไปไหนครับ กลับบ้าน
กลับบ้าน
ครับผมกลับแล้วเหรอ
เออ
มากับใครครับ
มากับพ่อแม่หนูครับ
มาใคร มากับแฟนเปล่า
ไม่ได้มากับพ่อแม่
มากับแฟนใช่ไหม แขนครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าเรากำลังจะเดินไปน้ำตก ที่สวยที่สุด และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และก็ ติด1 ใน 6ที่สวยที่สุดในเอเชีย ถึงแล้วหลังจากที่เราเดินมา1 กิโลครึ่งประมาณ30 นาที สวยมาก
ทีลอซูขึ้นชื่อว่า เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด และสวยที่สุด ในประเทศไทย หลายๆคน คงอยากมาให้เห็นกับตาตัวเองสักครั้งหนึ่ง กับน้ำตก ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย ถึงแม้ว่าน้ำตกแห่งนี้จะอยู่ไกล และอยู่ในที่ที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ในป่าตะวันตกของประเทศไทย คำว่าทีลอซูเป็นภาษาปกากยอที่แปลว่าน้ำที่ไหลลงมากระทบสู่พื้นเบื้องล่างอย่างแรง
ออมไปไหนอ่ะ เล่นน้ำตกเหรอ เล่นน้ำตกทีลอซูเลยเหรอเนี่ย
แล้วจากมุมนี้ก็น้ำก็จะไหลมาเยอะตรงนี้ก็มีน้ำไหลตลอดเลยครับ อันนี้คือมันเปลี่ยนทิศทางไปแล้วมันไปทางโน้นหมด
โอ้น้ำเปลี่ยนทิศเลย
เปลี่ยนทิศ
อ๋อ
อันนี้ต้องรอฟื้นฟูมัน2 ปี
เราฟื้นฟูยังไงอ่ะ
ก็รอต้นไม้อะไรขึ้นมาครับแล้ว
อ๋อ
แต่ละปีหน้าฝนน้ำมาอย่างแบบไหนแล้วก็ด้านบนทิศทางน้ำมาแบบไหน
ที่จริงตรงนี้ต้องมีสายน้ำตกด้วยใช่ไหม
มีครับมีตรงนี้มีด้วยนี่ก็มีด้วย
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ
อันนี้มันคือ
รอยน้ำแห้งของ
ใช่อันนี้คือมันไหลมาที่นี่หมดเลยครับ
อืม
ต้องรอปีหน้าอีกทีปีหน้าอันไม่แน่จะมาทางนี้บ้าง
ก็คือน้ำมันเปลี่ยนทิศแล้วก็เลย
เปลี่ยนทิศครับ
อันนี้เป็นชามะนาวต้นภูเล ซึ่งพี่เขาจะมีเครื่องดริปเองที่ ทำขึ้นมาเองครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทางเข้าน้ำตกทีลอซูอุ้มผางจังหวัดตาก ขอบคุณครับ
อันนี้ก็กล้วยอุ้มผาง
อ๋อต้องกินครับ เขาเป็นกล้วยอุ้มผางแล้วต้องกิน
ใช่ใช่ กล้วยปลูกในอุ้มผาง อร่อยครับเนื้อมันจะเหนียวเหนียว
ผมทำ YouTube นะครับพี่
อืม
ก็ผมก็ถ่ายหมดแหละ
ของอะไรของอะไร
คนดูผม backpacker เป็นสะพายหลังก็เป็นช่องท่องเที่ยวแหละ
อ๋อ
ชื่อช่อง
backpacker แม่เราก็เคยได้ยินนะ
backpacker ภาษาอังกฤษก็ไทยปนอังกฤษ
backpacker
backpacker ที่มันเป็นคำไอ้เรียกคำนามอยู่แล้วเป็นอะไรศัพท์เฉพาะอยู่แล้วว่า backpacker นักท่องเที่ยวสายท่องเที่ยวที่ว่าสะพายเป้เที่ยวแหละ
อ๋อ ครับครับครับ
เพราะภาษาไทย
โอเค
ภาษาไทยอีกทีก็เป้สะพายหลัง
อ่า ยินดี ยินดีรู้จัก
ยังไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
ได้ไหมออมได้ไหม
น้องเขาก็มีน้ำใจนะ เนี่ยมีน้ำใจเอาเก้าอี้มาเอามาให้เราขอบใจมาก ขากลับผมแวะเที่ยววัดป่าสักวิปัสสนาก็อยู่ใกล้ๆอำเภออุ้มผางเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรมั่ง เป็นรอยแหกเลยครับ เดี๋ยวเวลาจะขึ้นนะครับเราต้องถอดรองเท้าด้วยครับ และเราก็ได้มีโอกาสเข้ามานมัสการกราบพระ ที่วัดป่าสักวิปัสสนาเพื่อเป็นสิริมงคลกับการเดินทางท่องเที่ยวของเราครั้งนี้ด้วย การที่เราเดินทางมาเยือนพื้นถิ่นต่างทางการให้การเคารพพื้นถิ่นถือเป็นเรื่องดี อันนี้เราเดินมาดูลำธาร เขาเรียกแม่น้ำแม่กลองครับ
กางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ใช่ถ้ากางเต็นท์ตัวยาวอีกเถอะ
อ๋อ อันนี้ผักอะไร กะหล่ำปีเหรอ ไม่ใช่บรอกโคลี่ อันนี้ผมก็มาเดินดูสวนผัก สวนบักของรีสอร์ทที่เรามาพักครับ อันนี้เป็นกะหล่ำปี ผมก็เพิ่งเคยเห็นต้นกะหล่ำปีเนี่ย เพราะเราคนอยุธยาเนาะเราไม่เคยเห็นกะหล่ำปี ก็คือสวนรีสอร์ทที่เรามาพักเนี่ยเขาปลูกผัก ทำกินเอง เป็นผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีเลย ก็ อร่อยดีครับ ตอนนี้ก็ ตี 5:20 นาที เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูทะเลหมอกแล้วก็วิว ควันออกปากเลย ดูทะเลหมอกแล้วก็วิวที่ดอยหัวมด ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 12 องศา อ้าวเธอจะไปไหนกันจ๊ะ
สวัสดีค่ะเหยียบเท้าสิ
สวัสดีค่ะพี่เท้า
นี่เธอจะไปไหนจ๊ะ
ดูพระอาทิตย์ค่ะ
จริงเหรอ
ครับ ตอนนี้รถของ รีสอร์ทจะมาแล้ว เรากำลังจะขึ้นรถ ไปกัน
พี่เดี๋ยวมันจะกระจายลงมา
โอ้
เนี่ยทางนู้นก็ยังมองเห็นครับ
ตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่ครับ6 โมงเช้าแล้วตรงนี้คือดอยหัวมดเลยใช่ไหม
โดยผมหมดครับ
อ๋อนี่6 โมงเช้าแล้วก็ยังมืดอยู่ครับ อ้าว เธอมาได้ไงจ๊ะเนี่ย ตอนนี้ก็มี ทะเลหมอกอยู่ด้านหลังครับ อันนี้ประมาณ7 โมง ทะเลหมอกด้านหลังตรงนี้เขาเรียกดอยหัวหมด จังหวัดตาก อุ้มผางจังหวัดตาก
ขึ้นลอยฟ้า
อืม
จากหมู่บ้านแม่กองคีขึ้นไปแล้วจะมีทางโค้ง จะมีรถไอ้ที่เขาว่าแวะจอดพักรถ นั่นคือจุดลอยฟ้า ตรงนั้นพี่ก็จะเห็นทะเลหมอกเหมือนกัน
เช้าๆนี่ไม่ค่อยมีรถสวนใช่ไหม
ไม่มีพี่
อืม
ไอ้หอมเดินดีๆนะลูก
วันนี้ก็หมดทริป ดูหมอก
พี่เขาบอกว่าเขาก็อยากพักแหละ
ที่เขาบอกอยากพัก
ธรรมดานี่ต้องรีบไปนะเพราะ
น้ำใจมากครับ ช่วยเด็กตอนเดินลง จุกรู เฮ้ยยายไป
เออเสียวพี่แคทลงไปได้
อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
แคทลงไปได้
ลองโชว์เดี่ยวได้ลองโชว์เดี่ยวได้โชว์เดี่ยวจุกรู ได้เปล่า เป็นยอดฝีมืออยู่แล้ว ยอดฝีมือปะ
อันนี้ขายยังไงนะ มาละ10 บาทค่ะ ฮะมาละ10 บาทเอง โอ้ มาละ10 บาทเองพี่
อันนี้คะน้า
ไม่เอาไปเยอะก็กลัวเหี่ยว
อันนี้คะน้า
อันนี้คะน้า เอาไปมันกลัวมันเหี่ยวอ่ะหนูเอาไป
อันนี้เก็บจากดอยโดยตรงครับ
ก็นี่
ไม่ใส่สารเคมีเลย
เออใช่ น่ารัก
พี่ครับนี่เรียกลูกอะไร
หมากค่ะ
หมาก
กะหล่ำ
มัดก็
เดินทางมาตั้งนาน
หนูไปเที่ยวน้ำตกอะไรมาล่ะ
ตกทีละสู้มาค่ะ